สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง ไม่ใช่เลย
นั่นทางหน้าผมเห็นบ่ขาวๆนะ
ไหนเออ
เห็นเห็ดไว้ว่านนี่พี่น้องดอกน้อยๆนะครับเลย
นี่ไง เฮ็ดเนาะ เก็บเฮ็ดอีกแล้ว
พูนพูนดอกผูกก็งามๆผูกสองสามดอก
ไหน
พุ่นสองสามดอก
อ๋อ เก็บเฮ็ดข้างทางพี่น้อง
นี่
อืม งามลีจ้ะพี่น้อง ปาด มาถ้าก็ออกมันเชียงหน้าพี่น้องก็มาพ่อเฮ็ดอีกแล้วคือเก่า
จูมครับมีดอกจูม
นะ
ก็จะเหยียบมันหักว่ะ
อีหยังเขาเคลียร์โอ้นี่นี่อีหยัง โอ้ยพี่น้อง โอ้นี่ยังแข็งอยู่ มันบ่ถือฝุ่น
อืม
มันคือเห็ดไข่หอมนี่
นั่นดอกน้อยๆ
อืม ดูมัน
เด่นน่ะ นี่ก็แม่นนี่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 
อืม
เนี่ยนี่ก็แม่นนี่
อู้สามจูมผู้ดาว อืมพี่น้อง บ่มีมีดเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ใช้กระทะ
มาบ่ทันฮอดหน้าจ้ะ
อืมผู้พี่น้อง เก็บก่อนอยู่เที่ยงอัน
เฮ็ดดินได้นี่นี่
เป็นเฮ็ดดิน
เขี่ยจักว่ามีหลายอะเนาะ
อันนี้ก็มียังแข็งอยู่บ่ถือฝน ได้ดอก
น้ำมันล่มเอามัน
อืม จูมมันนี่นะ มันลุ่ม นี่พี่น้อง เป็นจูมป้าดโถ เป็นลายเติบได้นี่ ป้าดอกนี้น่าจะเห็นนะ
อืมก็เห็นดอกฝุ่น
ไหนเอาแหละ
ดอกเจ้าเก็บมานั่นเด้
อืม ลายเติบมันมีบอลหนึ่งนี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง มันแข็งนี่ยังแข็งอยู่ นี่ จูมหนึ่งพี่น้อง ป้า ป้าโทษได้ลายจูมเลย
อ่ะแถวนั้นก็แม่นบ่นะขาวๆน่ะแม่นอยู่
จังว่า ช้าที่จูมพี่น้อง
แม่นได้นี่นะเต็มหยัดเลยนะนี่
อืม จูมบ่ อุ้ยไข่บ่ อืมดอกบาน
บ่มีดอกจูมมันจ้ะ
อืม อ่าจิบ่มีมือถือแล้วพี่น้อง นี่จะเก็บไว้ให้มันปะ
เห็ดออกลายแห้งพี่น้อง แม่นเยอะ
อืม อืม งาม ป้าด ก่อนเราเคยเก็บผูก ก่อนหอดเทียงหน้าพี่น้องดอกเก็บอืม อยากนั่นเลย
อืม นอกเป็น นอกเป็นหมู่ได้ป่ะ
จุ๊บไงพี่น้องจุ๊บไง
อืม
พี่ ป้าถึงจุ๊บอยู่เพชรไข่พี่น้อง อืม จุ๊บบักไง
มันใบตองลายเดี๋ยวมันหนาวพี่น้อง แล้วออกก่อน เดี๋ยวพี่น้อง พี่ก็มี ดอกเดียวคือว่าจูมันบ่แม่นอ่ะ
ทั้งพุ่นก็ออกยายยายอยู่อุ้ยจูมัน นี่ดอกบักไงอยู่พี่น้องเก็บใส่กระตายรถไปแล้วนะมึง มาเก็บอีกจุ่มหนึ่งบัดนี้ อือหือเห็ดดินตามธรรมชาติพี่น้อง
ตั้งกลับมาเทียงนาได้บักหลายๆพี่น้อง
อือเก็บเต็มกระตายรถมาพี่แห้งกระก้อนอยู่
ไป บ่ต้องหาไก่เห็ดขนาดนี้ หาไก่
อ้าวแล้วนี่ก็สิพ่อแกงเลยพี่น้องจ๋า มันบอกยายอยู่ใส่กระตายรถแล้วจ้ะ
ใส่กระตารถละ ออกบูวิดซ้ำผู้ บูวิดต้องหอดเทียงนาซ้ำออกใจอยู่แถวนะเห็ดก็ได้
พี่น้องขาวขาว
จะดอกใหญ่ๆ
ยังแข็งอยู่เลยเพราะมันอยู่ในห่ม เห็ดดินพี่น้อง โอ้จูมันอยู่นี่
นี่จูมัน
อู้จูมันก็มีติ
ใหญ่ๆนี่
อุ้ยนี่ช่องจูมพุ่นนะพี่น้อง นี่ อืม นั่น นี่ อุ้ยดังปุ้ยเลยพี่น้องจูมมัน
เนาะเห็ดเนี่ยก็งามแท้ เห็ดดินก็ได้มันดอกใหญ่ก็ดอก
นี่
ใหญ่แข็งๆเลยโป๊ะโป๊ะเลย
นักปัวปัวเลยพี่น้อง อุ้ยนี่จูมมันอีกพี่น้องมึงดูเดี๋ยวอยากคือไข่คือเห็ดละงูพี่เนาะ
มันหมุนขึ้นมา
แตกดินขึ้นมาโลด
มันหมุนขึ้นมาเนาะ
ผุดปัวเลยพี่น้องได้ยินเสียงบ่
ทางผู้ก็มีบ่
มีจ้ะ มีหมดเลย จูมมันจ้ะ อู้จุ่ม
ไข่เห็ดละโงกบ่
ฮะ
บ่เนาะจูมันป้าสองดอก
ว้า
คิดว่าไข่เห็ดละโงกก็ดูเห็น
อู้นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง ป้าก็จะบอกว่าเฮามาเก็บเห็ดปวกมันบ่เมื่อยจะเถื่อเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
เก็บเองเสียดอก
นี่อดบ่ไหวแล้วอุ้ยน่ะไม่มีจุ่มมันน่ะ
ใช่
ต้องขางบ่แม่นติ
อืม
นานเดี๋ยวเราเก็บเอาเบิร์ดพี่น้องฉันตาดีกับเธอนะจะบอกให้ อืมบอนเดียวเต็มกระตาหน่อยเฮาเลยใช่ไหมน้องมาหานี่นะ นะจูมันนะพี่น้อง มาปุยปุยเอาเลย เฮ็ดน้ำมา เฮ็ดน้ำมาอันนี้เฮ็ดสีนี่พี่น้องคนละสี
สีขาวสีแดง
สีขาวกับสีแดง มันจะออกพุ่นทางลุมหน้าค่ะจะมีนะ โอ้พี่น้องที่เขายาอยู่เนาะ แล้วก็แม่ อืมวันนี้ก็ยังไม่ใช่ ป้าโถพี่น้องเลย บ่อยากว่าเอาเฮ็ดเรื่องเฮ็ดนี่ป้าดมานไป เลือกแท้นี่นะ อืม อุ้ย แตกซ้ำบ่เห็นมัน อู้บ่ลิ้นบ่ลิ้นบ่ลิ้น บ่ลิ้นบ่ลิ้นบ่ลิ้น ป้าดนี่ดาวนี่ อุ้ยแตกแตก
โอ้ แตกหมดเลยดอกมัน
เก็บใส่กันนะ
มันบ่มีแนวใส่
เก็บใส่กันนะ
มากำลังสิฮอดเถียงนาหม้องเก่านะพี่น้อง ออกลายแฮง
จูมันจ้าพี่น้องดินแตกเหือขึ้นมาเลย นี่ ทางลุมไปใหญ่ๆเหยียบมันเด้อ
มีสิบ่
ดินจ้ะ ยังมีอยู่ด้วย
เน่าแล้วดอก
เน่าบ่เด้อ อ้าวพี่น้องเก็บ เดี๋ยวบักลายได้เป็นหมู่เลย อ้าวนี่
ออกลายเห็ดอ่ะ ฮะ
มันบักไงเจอพี่น้อง นี่ดีแจกเถิบเลยจูให้มึงเนี่ย แค่นี้ละ
อืม อืมเนาะเก็บ
โอ้ยพี่ฉันจะปุตติปิดกินแกงอย่างเนาะ
อืม
ดอกละข้ามละข้ามเลย เคยกินอ่ะเคยกิน
กินได้หั่นแหละเห็ดนางงัว
น่ะน่ะเดี๋ยวช่องดอกพี่น้อง
คือเฒ่าแท้
ไว้บริเถาเด้อ น่ะ
เอ้าคืองูอีเด้อสาว
คอยเก็บมาก่อน นี่ พี่น้อง ออกหลาย นั่นไปหาปลาพี่น้อง
ไปใส่กระตารถละ
ไป มาซับไป
ข้างผู้แห่งสิหลายบ่จักทางหมอเก็บสุดก่อนนะ เก็บก่อนนะทั้งเทิงขึ้นไปนะ อืม
สองดอกเคียงกันเลยจากกำลัง
สองดอก
กำลังแตกขึ้นมา สามผมจ้ะ
อืม
อืม ยังหมูเก่าอยู่พี่น้อง อืมดอกนี้เปื่อย ไม่ไม่มาเคลียร์เลย
เราเก็บแถวเดินนี่ต้องไงบัด หมุนดินขึ้นมาเลย
อืมดินแตกขึ้นมาเลย ว้าทุกคนมาของมัน นะ
อืม
มาแห้ง ดอกบักหนึ่งอ่ะก็เพียงหน้าฮะ
เราไปแถวเดินแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้องไปเมื่อยอยู่
ยังบ่ได้เมื่อยอยู่
เมื่อยเลย
จุดเลย เราว่าไง
อืม
เฒ่าแล้วบ่จัง
มันแข็งเลย
ฮะ
รู้มันแตกขึ้นหน้าหน้านะนะ
ดันบ่ได้
ไม่อยากกลัว นะโอ้ยังยังอยู่ในพื้นมัน บอกว่า มันดันขึ้นมาบ่ได้
อันนั้นนั่นนั่น
ฮะ
นี่นี่นี่ขาวๆงามๆเลย
อืม โอ้ยงามแฮง ปลาพี่เนาะ ได้เพิ่มอีกแล้ว อีกแล้วนี่ก็ได้แกงหนึ่งนะอืม อุ้ยดูมันอุ้ยเหรอ
หือ
สองดอก ดูเนี่ย อุ้ยสาม
เอามาสามดอก
มันออกคนนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่สูตรห้านะคะนี่นี่จุ่มหนึ่งพี่น้องจ๋า อุ้ยช้างชงอยู่มัน
อ้าว
นี่ พี่น้องป้องป้าอีฉันคือมันแท้จ้านี่ อุ้ย มาเก็บเพชรนำกันเด้อพี่น้องเด้อเด้อทุกคนทุกคน
เฮ้ยพี่น้อง สองสามจูมตีผีสามสี่จูม
อุ้ยกำลังแก่เพิ่งหน่อยนะตัวอันตอนตอนนี้ด้วยนี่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 ก็มี
แตกขึ้นมาใหม่ๆ
อืม
เฮ็ดนี่พี่น้องกำลังแตก เขียวดู งามงามมันดอกมันงามมาดิ
แข็งไดขันจูมันนี่นะพี่น้อง
แข็งโป๊ก
นี่ จูมัน เก็บเอาเก็บเอานี่พี่น้องเลย ไปได้ซื้อกระตามากก็สิเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง
กระตาก็บ่ได้ถือเพราะว่ามาแล้วบ่ฮอดเที่ยงทำพี่น้องได้เลยใส่กระ
เจอก่อนหมานก่อนป้า
ใส่ตะกร้ารถนั่นแหละ
ถูกนี่ป้ายังแข็งๆอยู่เลย ดังกุยกุยพี่น้องพัง
อืมดอกนี่แข็งแฮงอะดิ
เสียงก่อนเก็บป้าหักผ่าหัก อุ้ยอันนี้มันเดือดขึ้นมาเลย แตกซะ มันแตกมันหมกขึ้นมามันค่ะ
บ่เอาก็สร้างปลา เละบ่ล่ะ
งามดิ
มันออกแต่ปากกุ้งเด้อพี่น้อง
เก็บอีกที เริ่มเก็บ
เสียมไปใช้มาสับ
จ้า
เด็กน้อยหาขุดอิหยังนั่นแหละ
อุ้ยกุยเลยพี่น้องอุ้ยออกยาวๆเห็ดไข่ไปจ้ะ
อืม ตัวเบิดเดินเลย
ได้อยู่เต็มกระตาหดพี่น้อง
เต็มกระตาพี่น้อง
เต็มกระตาหลุดเลย
เกือบเกือบเต็มกระตาสามจูบพี่น้องเฮ็ดที่เสียงบาน เฮ็ดอันนี้จะคือมันเน่าแต่แท้นะมันจูบอยู่เลย
อืม
สีมันนะ
นี่กำลังแตก คันบานมันสีสีเหลือง
เขียวมาเขียวมา เขียวเขียวเขียว
แล้ว
เฮ็ดอีหยังพี่น้อง
เก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ โหด้วยความอ้วนของเพิ่นนะ โอ้ยพูน่ะพี่น้อง
ที่อ้วนๆ
สามจุ่ม เต็มกระตาหลุดเขาเลยบาท พอดีเลยพอดีแกงหน่อยหนึ่งเลย น่าเชื่อมันสิออก น่าเชื่อว่าสิมาเนาะ แต่ว่าปลายเติบนะ
เต็มกระตาน้อยจะได้แค่มันกระตาน้อยจะไป จับที่
เฮ็ดน้ำหมาขึ้น ดูมัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นซะเนาะ แม่น ได้มาฮอดนี้ก็สิได้ลาเลยจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าลาไปเลยเฮ็ด งามๆเลยจ้ะ